ตอนคัด จากคัดตีน เอ้ย
มา มา มา
โอ้ยเปิดเปิดฉากคัดตีนสักหน่อย
น้องจะเปิดเนี่ย
ไหน
น้องกดเปิดยัง
อย่า
น้องกำลังจะเปิดใช่ไหม ฉากฉากคัดขี้ฉากคัดขี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูเหมือนน้องจะเปิดฉาก cutscene ว่ะ น้องลองเปิดดิเปิด
แตก
ยังไม่ เค โอ นะพี่เนี่ยจะ เค โอ น้องอ่ะ
น้องที่ เค โอ
น้องจะโดนพี่ เค โอ ก่อน
โอ้ แค่แป๊บนึงน้องก็เปิดฉากกับตีน
ฉากคัดขี้ น้องบอกว่าจะเปิดฉาก cutscene ไงพี่ก็อยู่นิ่งให้แล้ว เอา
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 ทำไมมันไม่เปิดให้อะ
เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งพี่จะเปิดฉาก cutscene ฉาก cutscene ก็ฉากเดิมนี่หว่า เค โอ